สำหรับสาวๆนะคะที่ต้องการยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะ แล้วก็อยากให้ได้เวลายาวๆนะคะทำยังไงนะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะสำหรับอันนี้นะคะก็ได้วีซ่ามา หนึ่ง ปีเนาะ อ่าหนึ่งปีนะคะเป็น multiple นะคะก็คือเราสามารถเดินทางเข้าออก อี ยู นะคะได้หลายครั้งในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะคำว่าระยะเวลา หนึ่ง ปีเนี่ยการอยู่นะคะเราก็อยู่เหมือนเดิมเลยค่ะเราอยู่ เก้าสิบ วัน แล้วก็เรากลับไทย เก้าสิบ วัน แล้วก็ค่อยมาใหม่อีกนะคะแต่สิ่งที่เราจะประหยัดก็คือค่าทำวีซ่าต่างๆนะคะสิ่งที่เราจะยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะให้ได้หนึ่งปีนะคะความสัมพันธ์เราต้องแน่นนะคะความสัมพันธ์เราต้องแน่นเรามีลูกเรามีสถานะครอบครัวชัดเจนนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งขอเป็นครั้งแรกนะคะคุณคุณนุชีเดินทางมาแล้วนะคะแบบไปมายุโรปเนี่ยก็คือประมาณสี่ปีแล้วนะคะเอกสารในการยื่นวีซ่านะคะยื่นตาม list ปกติของอ่า วี เอฟ เอส เลยนะคะแต่สิ่งที่สำคัญและเราให้ความสนใจหรือว่าให้ความใส่ใจมากที่สุดก็คือ ในหนังสือ แนะนำตัวนะคะในหนังสือแนะนำตัวเนี่ยเราควรอธิบายให้ละเอียดนะคะว่าเรามีกิจกรรมอะไรเราอยากไปร่วมงานแต่งงานเราอยากไปร่วมงานพาลูกไปคริสต์มาสหรือว่าเราอยากต้องการจะทำอะไรในช่วงเวลานั้นนะคะแล้วก็ขอความกรุณาหรือว่าขอให้พิจารณานะคะเป็นวีซ่าระยะยาวนะคะอ่าสำหรับเรานะคะอันนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่คนพิจารณานะคะเรามีหน้าที่เตรียมเอกสารให้แน่นให้เยอะได้ที่สุดนะคะแล้วก็ข้อที่สองก็คืออของสามีนะคะรายได้เราก็ต้องมีชัดเจนนะคะและก็มากพอสำหรับ support เรานะคะในการอยู่นะคะต่างประเทศแต่ละครั้งในการยื่นวีซ่านะคะคุณนุชีจะให้ความสำคัญนะคะกับหนังสือแนะนำตัวมากเลยเพราะว่าจดหมายแนะนำตัวเนี่ยมันทำให้เราอธิบายละเอียดเลยว่าเรามีรายได้ยังไงเราอยู่ที่ไหนเป็นคนที่ไหนตอนนี้ทำอาชีพนี้มาแล้วกี่ปีนะคะแล้วก็เราอนาคตเราจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็พาลูกเราจะเดินทางไปกับใครพร้อมใครนะคะเอาให้ละเอียดในจดหมายแนะนำตัวนะคะ เพราะว่าคนพิจารณาเขาจะได้รู้เรื่องราวของเราเหมือนเล่าเรื่องให้เขาฟังนะคะอ่าส่วนที่เขาจะพิจารณาหรือไม่เนี่ยอยู่ที่ดุลพินิจของเขาเนาะแต่ว่าถ้าใครนะคะสนใจอยากให้คุณนุชีช่วยเรื่องการเขียนจดหมายแนะนำตัวนะคะเพื่อยื่นวีซ่านะคะสามารถทักมาในช่องนี้หรือที่ ไลน์ แอดเบอร์นี้เลยนะคะโอเคไปแล้วขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะใครชอบคลิปแนวนี้หรือว่าชอบทำวีซ่าประเภทไหนนะคะทักมาสอบถามได้เลยไปแล้วบ๊ายบาย